มีความสุขกันทุกคน ดูดีๆพระเราชีเราพิจารณาปฏิสังขายโยอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งจึงจะตื่นขึ้นมา เรารีบรู้ใจของเรารู้กายของเรา จะลุกจะก้าวจะเดินใจยังนิ่งยังปกติ วันนี้พี่น้องชาวระยองหรือระนองนะ ระยองพากันมาเยอะมากันกี่คน มา กันเท่าไหร่ มากันสามสิบสี่สิบกว่าคนเลย มาช่วยเดินสายไฟเปลี่ยนสายไฟไม่ได้เปลี่ยนมาเดินสายไฟใหม่เพื่อที่จะลงไปสร้างมหาเจดีย์ ก็จะไปช่วย ก่อเสาใหญ่ รอบรั้วมหาเจดีย์ ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณโยมธานินได้ส่งบริวารมามาช่วยกัน ได้ทำบุญให้กับบริวารให้บริวารมาเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนสถานที่มาสร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมีกัน เห็นโยมธานิน บอกเอาไว้ว่าถ้าใครอยากจะอยู่ต่ออยากจะบวชก็บวชได้เลยวัน ไม่ต้องลังเล มาทำบุญมาถึงวัดมาถึงบ้านกลุ่มหนึ่งยังมาไม่ถึง กลุ่มหนึ่งยังพักอยู่ในเมืองใช่ไหม มาวัดก็ต้องมานอนวัด มาค้างวัด เอากดเอาเต็นท์ไปกางที่โล่งๆโปร่งๆเอาตามที่ประลัมพิธีลงทานก็ได้ข้างล่างหลังบ่อหลังสระจะได้ลงในปล่ง ส่วนการรับประทานข้าวปลาอาหารก็เข้าลงทานได้เลยนะ ทางลงทานช่วยทำกับข้าวเพิ่ม ให้เยอะกว่าเก่าด้วย ทางลงทาน ให้ทำกับข้าวให้เพิ่ม ให้ให้ ให้ให้เยอะกว่าเก่าเพราะว่าญาติโยมมาเพิ่มเยอะมาเพิ่มเยอะ หรือจะไปช่วยกันทำเลยก็ได้เข้าลงครัวช่วยกันทำชอบอะไรก็ช่วยกันทำยกวัดให้เลยยกครัวให้เลย จะได้ ตัดความกังวลออกไป โยมผู้ชายเราก็มา ช่วยกันช่วยกันหลายคนท่านก็ โยมธานินท่านก็ส่งบริวารมาทุกเดือนเดือนละ อาทิตย์ละชุดสองชุดก็มีอาทิตย์ ครึ่งเดือนก็ส่งมามีบริวารเยอะเห็นว่ามีบริวารมีสายงาน เดินทั่วประเทศเลย ช่วย สร้างอานิสงส์มาสร้างบุญกัน เอาบริวารมาช่วยอยากให้บริวารได้ทำบุญให้กับบริวารหาเจ้านายอย่างนี้ก็ยากนะ ท่านเปิดโอกาสให้กับทุกคน แล้วก็รู้จักหน้าที่ของเรา เรา รู้จักหน้าที่รู้จักรับผิดชอบขยันหมั่นเพียรรู้จักแก้ไขตัวเรา ก็จะอยู่ดีมีความสุข หรือ ใกล้จะออกพรรษาแล้วก็เหลืออีกประมาณสักเดือนหนึ่ง วันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็เป็นงานกฐินของทางวัด ก็เป็นกฐินสามัคคี รวมพลัง พี่น้องเราอยากจะมาร่วมมาสร้างกองกฐินก็คนละกองกองเล็กกองน้อย เดี๋ยวก็เป็นกองใหญ่มาร่วมกันสร้างฝาก ฝังมหาเจดีย์ใหญ่เอาไว้ ก็จะเป็นบุญของทุกคนเป็นบุญของสถานที่ นี่ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธองค์ เป็นเจดีย์มหาเจดีย์พุทธเมตตาหลวง เจดีย์ของผู้รู้ ระลึกนึกถึงผู้รู้ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธองค์ แล้วก็จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากส่วนที่ท่านเสด็จมา มาประดิษฐานให้ทุกคนได้กราบได้ไหว้ให้เป็นสิริมงคลยากที่จะ มีพระบรมสารีริกธาตุมาหลายร้อยหลายพันปี สองสามพันปีมาแล้ว พระบรมสารีริกธาตุจากส่วนที่ท่านเสด็จมานี่ก็เยอะ จะได้เอามาประดิษฐานณมหาเจดีย์ใหญ่ ให้ทุกคนได้กราบได้ไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนคำสอนของพระพุทธองค์นั้นยังอยู่ ท่านสอนเรื่องชีวิตของเราการดำเนินชีวิตการสร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมีจนกระทั่งถึง พระนิพพาน จนกระทั่งถึงการไม่กลับมาเกิด ก็ให้เรามีศรัทธาน้อมใจน้อมกายเข้ามา แล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ลักษณะของสติรู้ตัวเป็นอย่างไรศรัทธาเป็นอย่างไรเป็นปัญญาเป็นอย่างไร ไม่ใช่ไปนึกเอาไปคิดเอาว่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ การศึกษาเราเรียนปัญญาทางสมมุติก็มีกันเต็มเปี่ยม การทำบุญให้ทานระดับของสมมุติก็มีกันบางคนบางท่านก็เต็มเปี่ยมบางคนบางท่านก็ยังไม่เต็มเปี่ยมเราก็ต้องพยายามดำเนินกันไปให้ถึงจุดหมายปลายทางกัน งานสมมุติงานวิมุตติอะไรคือโลกอะไรคือธรรม แม้แต่ความถึงเวลานี้เดี๋ยวนี้พระชีเราก็ต้องพิจารณาปฏิสังขายโยญาติโยมก็เหมือนกัน พิจารณา ดูถ้าใจเกิดความอยากเราก็รู้จักละความอยากรู้จักดับรู้จักหยุด หยุดทีนั้นทีนี้กระตุ้นกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่แทน กายของเราหิวเป็นอย่างไรใจของเราอยากเป็นอย่างไรเราทำโน่นทำนี่ใจเป็นอย่างไร สติปัญญา บริหารกายใจรับรู้ เราต้องวิเคราะห์พิจารณาอย่าพากันปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลาทุกลมหายใจเข้าออกไม่ใช่เฉพาะเวลา ไปนั่งนุ่งขาวห่มขาวนั่งหลับตาอันนั้นมันแค่นิดเดียวแค่เสี้ยวเดียว เราต้องสำรวจใจของเราใจของเราปกติเป็นอย่างไรใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไร เราจะแก้ไขใจของเราอย่างไรถ้าใจของเราเกิดกิเลสใจของเราเกิดความทะเยอทะยานอยาก ใจของเราเกิดความโลภความโกรธเราจะเจริญพรหมวิหารอย่างไร นี่กิเลสมันก็ไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลานะมันเกิดอยู่ตลอดเวลา กิเลสเกิดขึ้นที่กายใจส่งเสริมเติมแต่งต่อหรือเปล่าหรือว่าเกิดขึ้นที่ใจเหตุจากภายนอกทำให้เกิดหรือเกิดจากภายใน อันนี้เป็นของแต่ละบุคคลที่จะต้องศึกษาตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา งานสมมุติ เราก็ช่วยกันทำให้เกิดประโยชน์งานสมมุติเราก็ช่วยกันทำทางมหาเจดีย์ ก็พากันรวมพลังทั้งพระทั้งชีทั้งฆราวาสญาติโยมก็ไปช่วยกันก่ออิฐ ก่ออิฐถือปูนทำกำแพงใหญ่ ทำกำแพงใหญ่ให้รับกับองค์มหาเจดีย์นั่นแหละถ้าเราไม่มีความเสียสละเราก็ทำไม่ได้ ถ้าเรามีมีศรัทธาก็ยาก การที่จะทำบุญใหญ่สร้างบุญใหญ่เพียงแค่ระดับบุญของสมมุติต้องอาศัยอานิสงส์ผลบุญผลทานของทุกคนหล่อหลอมรวมกัน ถึงจะเป็นบุญใหญ่ได้ทำคนเดียวนี้ไปได้เฉพาะการละกิเลสภายใน แต่บวขาดบริวาร ถ้าเรามีบริวารเยอะการทำบุญสมมุติก็ไปได้เร็วได้ไวถ้าเราไม่มีความพร้อมไม่มีทุนทรัพย์ไม่มีปัจจัย ไม่มีกำลังสติปัญญาไม่มีคนช่วยมันก็ยากอีกยากที่จะได้ทำ อันนี้ที่หลวงพ่อพาทำด้วยแรงบุญของทุกคนด้วยแรงศรัทธาของทุกคน มาด้วยแรงบุญให้เกิดขึ้นด้วยแรงบุญ ไม่ให้ดิ้นรนแสวงหาให้มาด้วยแรงบุญให้มีบุญมีอานิสงส์ก็จะได้มาร่วม ได้ยินข่าวได้ทราบข่าว ก็จะพากันมา มาร่วมจะให้หลวงพ่อไป แสวงหามาทำมาสร้างไม่ไม่ทำไม่ใช่ วิสัยของหลวงพ่อ มีก็ทำ ไม่มีก็ไม่ทำ ใครมาทันก็ทันไม่ทันก็เสร็จก่อน เพราะว่าอานิสงส์บุญให้มาด้วยแรงบุญ บุญเล็กบุญใหญ่บุญเรามาจุดเทียนเล่มใหญ่ตั้งกองเอาไว้เดี๋ยวคนรุ่นหลังก็จะมาจุดต่อเป็นบุญกองใหญ่มากหือมาในวันข้างหน้า คนทั่วไปนั้นดิ้นรนแสวงหาด้วยความทะเยอทะยานอยากอยากทำอยาก มีอยากเป็นก็เลยปิดกั้นเอาไว้หมด เราละความอยากออกไปเสีย ให้เกิดขึ้นมาด้วยแรงบุญใครมีอานิสงส์อย่างไรก็จะได้มาร่วมกัน ได้มาร่วมกัน ถ้าใครมาทันก็ทันไม่ทันก็อนุโมทนาสาธุก็จะมีส่วนแห่งบุญด้วยกัน ไม่นานไม่เกินห้าปีหรอกไม่เกินห้าปี คงสร้างใหญ่ถ้าลงเสาเข็มเสร็จก็คงจะภายในปีเดียว เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอประชุมกันเข้า รอการรอเวลาประชุมกันเข้า ดาท่านก็คอยเกื้อหนุนตลอดเวลาไม่ให้ลำบาก เทวดาที่มีกายเนื้อเทวดาที่ไม่มีกายเนื้อ ก็คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดจะนึกจะคิดจะปรับอะไร ก็มาทันที เรามีหน้าที่อย่างไรเรามีกำลังอย่างไรเราก็ช่วยกัน ส่วนที่มาจากระยองส่วนที่จะเดินไฟท่านอาจารย์สุพจน์อาจารย์จิมมี่ ท่านก็จะพา ดำเนินนะ ส่วนที่จะไปลงทางไอ้ เสากำแพงก็ทางด้านหลังวัด มีกฎมีเต้นมีอะไรก็ไปอยากจะไปปักกฎปักเต้นอยู่ที่ทางลานเจดีย์ก็ได้ก็พอมีที่พักอยู่ฝนฟ้าไม่ตก ก็พอมีที่อาศัยอยู่ตามประลำทางฝั่งตะวันตกห้องส้วมห้องน้ำก็บริบูรณ์ ที่พักที่อาศัยก็เอากฎเอาเต็นท์เอาสาดเอาเสื่อไปปูก็จะโล่งโปร่งมีความสุข มีความสุขสนุกในการทำประโยชน์ในการสร้างประโยชน์กายวิเวกใจวิเวกมีความสุขกับการกับงาน อยู่ที่ไหนก็มีความสุขอยู่ที่บ้านก็ ไปทำเหมือนกันกับที่วัด มีโอกาสมากโอกาสมากส่วนการกับข้าวกับปลาก็ให้เข้าโรงทานเลยให้ไปรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานกัน โรงทานอาจารย์อ้อย พยายามทำ อย่าให้ขาดตกบกพร่อง เลี้ยงให้อ้วนค่อยปล่อยกลับ มาอยู่ประมาณสักกี่วัน สิบห้าวันได้ไหม เทวดาเทพบุตรมาเยอะกว่าเทพธิดาเทพธิดามากันแค่กี่คนสามคนเอง แล้วจับบวชชีเลยเนาะมาน้อย ทีนี้ชีเยอะอีกสักหน่อย เอ เอชีเยอะๆเลี้ยงให้ดีๆก็จะได้ ทำสวนดอกไม้ให้สวยๆ ที่จุดโน้นบ้างจุดนี้บ้าง ต้นไม้เอามาชำให้หลวงพ่อให้หมดเลยนะถ้ามี ต้น Song of India เขาเรียกต้น Song of India สมัยก่อนปลูกเอาไว้ต้นหนึ่งขยายได้หลายต้น เอามาปักชำให้เกิดรากจะได้เอาไป ประดับประดาจุดโน้นจุดนี้หลังจากสร้างมหาเจดีย์เสร็จ ก็จะได้สวยงามยังเหลืออยู่ก็เอามาปักชำเอาไว้กระถางว่างเปล่าก็จะได้เกิดประโยชน์ ปลูกทุกปีปลูกทุกอย่าง ตายแล้วก็ปลูกใหม่สมัยก่อนยิ่งลำบากมีแต่ป่าเพกป่ารกป่าน้ำป่าเล็บแมวป่าน้ำคอม ก็จะปลูกต้นไม้ให้เป็นธรรมชาติได้ก็ต้องเอารากเพกรากหญ้าคาออกเสียก่อน ทั้งหลุมศพกระดูกก็กองก็เต็มเกลื่อนเราก็มาทำความสะอาดให้เป็นระเบียบ ทุกวันนี้แต่ก่อน คนกลัวผีไม่กล้าเข้าป่าช้าทุกวันนี้ผีกลัวและคนเข้ามาเยอะ ผีก็วิญญาณนั่นแหละก็ปรับสภาพ เป็นเทวดามาช่วยสร้างประโยชน์มาช่วยสร้างบุญด้วยกันแต่ก่อนนี้ก็วิญญาณเขาก็ ยังไม่ได้รับอานิสงส์มากมาย เพราะว่าสมัยก่อนโน้นไม่ไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติจิตกันเท่าไหร่แต่ใจเป็นบุญคนคนรุ่นก่อนนั้นใจเป็นบุญ แต่ความยึดความติดมันเยอะ ทีนี้ก็มาแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเองได้ยินได้ฟังได้รับอานิสงส์แห่งบุญกลายเป็นเทพบุตรเทพธิดามาช่วยบุญกันไม่จบไม่สิ้น หลวงพ่อถึงได้อาศัยกำลังของเทวดาด้วย อาศัยกำลังของเหล่ามนุษย์ด้วยมาช่วยกัน บุญของหลวงพ่อก็ทำ จบแล้วก็ อนุเคราะห์บุญให้กับสมมุติเปิดโอกาสให้กับทางโลกได้มาร่วมกันมาช่วยกันใครมีบุญก็ได้มาร่วมมาช่วย ใครยังอานิสงส์ไม่เพียงพอก็ยังมาไม่ถึงก็ไปบอกไปกล่าวให้มาถึงให้มาร่วมกันอาตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่ง ก็ยังดีรู้จักวิธีการรู้จักแนวทางนั่งตามสบายวางกายให้สบายวางใจให้สบายไม่ต้องพนมมือ ฟังไปด้วย ลองโน้มสำเนียกลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆเวลาเราสูดลมหายใจยาวๆกายของเราก็จะสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจ ก็จะชัดเจนเรารู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราก็พอไม่ต้องตาม ถึงท้องเรารู้ว่ามีลมวิ่งเข้าแล้วก็มีลมวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราเหมือนกับนายประตูทวารคอยดูอยู่ ว่ารถคันไหนจะวิ่งเข้าก็รู้อยู่รถคันไหนจะวิ่งออกก็รู้อยู่ เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสนใจกัน ก็เลยไม่รู้เรื่องชีวิตของตัวเราจะเอาตั้งแต่บุญจะเอาตั้งแต่ธรรมอยากได้บุญอยากได้ธรรม ความอยากก็ปิดกั้นเอาไว้หมด เราก็ต้องพยายามลักษณะของสติรู้ตัว ลักษณะของสติรู้ตัวที่ต่อเนื่องเป็นลักษณะอย่างนี้นี่ความพลั้งเผลอเป็นลักษณะอย่างนี้นี่เผลอเมื่อไหร่ก็เริ่มขึ้นมาใหม่ท่านถึงบอกว่าเป็นการสวนเป็นการทวนกระแสกิเลสถ้ายังไม่เข้าใจ ใจของคนเรานั้นชอบคิดชอบเที่ยวชอบปรุงชอบแต่งสารพัดอย่าง ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆบางทีก็เป็นกุศลบ้างบางทีก็เป็นอกุศลบ้าง เราต้องมาเจริญสติ เพียงแค่การสร้างสติเราก็ยังมีความเพียรไม่เพียงพอ ก็เลยควบคุมใจไม่ได้อบรมใจไม่ได้ ใจก็คลายออกจากขันธ์ห้าก็ไม่ได้เพราะเขาเกิดมานาน เราต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศมีความขยันหมั่นเพียร มีความอดทน มีความเสียสละ จนรู้เห็นตามความเป็นจริงได้อบรมใจของเราได้อะไรผิดอะไรถูกก็รีบแก้ไข อะไรเป็นบุญอะไรเป็นกุศลเราก็รีบทำรีบสร้างอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนิน ประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลต้องหัดวิเคราะห์แล้วก็พยายามรู้ลักษณะของสติส่วนที่เราสร้างขึ้นมาให้ต่อเนื่อง ให้ได้เสียก่อน ถ้าความรู้ตัวเราพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ถ้าเราทำให้ต่อเนื่องเราก็จะมองเห็นว่า ส่วนที่ผ่านมานั้นเป็นแค่เพียงสติของสมมุติของโลกียะของโลกเขาเท่านั้นอาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติทั้งที่ความหลงนั้นยังครอบงำอยู่เราก็ว่าเราไม่หลงอาจจะถูกต้องอยู่ในระดับของสมมุติแต่หลักธรรมแล้วเราต้องมาเจริญสติจนกว่าใจของเราจะคลายออกจากขันธ์ห้าถึงจะมองเห็นความถูกต้องที่แท้จริงหรือเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เปิดทางให้ นี่เราก็ตามดูตามรู้ตามเห็นการเกิดการดับของความคิดดับความเกิดของตัววิญญาณที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์เป็นอย่างไร การจะบริหารกายบริหารใจเป็นอย่างไรอะไรคือสมมุติวิมุตติภาษาธรรมภาษาโลกเป็นอย่างไรกายทำหน้าที่อย่างไรถ้าฝักใฝ่สนใจสักวันหนึ่งพวกท่านก็ต้องเข้าใจ ก็ต้องพยายามกันนะเพียงแค่การเจริญสติก็ให้ช่ำชองให้ชำนาญทั้งเผลอแล้วก็เริ่มใหม่เอาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจน ทำใจให้โล่งสมองให้โปร่งมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้เชื่อมโยงกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถนะ ญาติโยมเราก็พากันไปรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานนะ มีใจบุญทำโรงทานรอรับพวกเราอยู่ ทางระยองก็เข้าโรงทานได้เลยนะ นี่พากันรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานกัน แต่ก็ค่อยเข้าไปดูที่พักที่อาศัยให้เรียบร้อยเสียก่อนเอาข้าวออกของไปเก็บ ก็จะได้ไม่เกิดความกังวล พระเราส่วนหนึ่งก็มาช่วยกันหลังจากฉันภัตตาหารเสร็จก็ช่วยกันมาตัดเหล็กให้หน่อยตัดเหล็กผูกเหล็ก ทางพญานาคทาง ห้องน้ำ ลง ศาลาพักรวมญาติ จะได้ช่วยกันจะได้เริ่มลงมือ